คนเดียว
ให้เชนคนเดียว <laughs> พี่โน้ตโดนแกงแล้ว
เฮ้ย กำลังทำงานอยู่
ฮัลโหล วันนี้พา birthday boy มาให้ทุกคนเจอนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีห้าแสนล้านคนนะครับ
ตอนนี้เรากำลังมองหน้าต่างแล้วฝนตกหนักแบบ
ใช่แล้วครับ
หนักมากแล้วเรากำลังรอซ้อมกันอยู่
ใช่ครับ ซึ่งเราซ้อม
ซึ่ง
สองทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็คือหกโมงนะครับ
เหลือเวลา
หกโมงสี่นาทีครับ เราก็เหลือเวลาอีกสองชั่วโมง เราก็จะไลฟ์สองชั่วโมงนะครับ
Sorry
มันก็จะไลฟ์สองชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ เราล้อเล่นนะครับ
สวัสดีครับ
<coughs>
You're perfect. Thanks for existing. อันยอง
안녕하세요
จะบอกว่าเมื่อกี้อะทีม Gravity ให้เราดู ทุกคนเห็นเนาะว่าแบบ
ผมยังไม่เห็นเลยครับ
อะไรอ่ะ
ที่ที่เขาใส่สูท <coughs> ดำถ่ายถ่ายกัน
อ๋อ
ก็เลย ดูละ คลิปเลิศมาก
ดูอันอันใหม่เหรอ
หนูไม่เห็นเหรอ
edit เหรอ
ยังไม่ยังยังไม่เห็น
อันเมื่อวาน
Happy Birthday to พี่เชนนะคะ
เมื่อวาน วันนั้นแหละ
ขอบคุณครับผม
ฉันมีความรู้สึกว่าฉันป่วยแน่นอน
เฮ้ย ฉันต่อ Wi-Fi อยู่หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะทุกคน
อ่ะผมกดให้ โอเค คำเซมิดานะฮะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ เราจะมาถามทุกคนว่าทุกคน ฝนตกไหมครับตอนนี้ ตอนนี้ก็คือ ตกหนักมากครับผม
ตอนนี้ตกหนักมากนะคะ แล้วก็คนลด คนลดลง <laughs> จริงๆเดี๋ยวจะมี ประกาศ ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีนะเปล่านะ แต่เป็นเป็นข่าวดีกว่าจะไฟมาได้เนาะแต่ว่าอันนี้ให้ไปคุยกับ Birthday Boy ก่อนสักแป๊บหนึ่ง วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบอายุ ห้าสิบสาม ปีของพี่เชนนะคะ
ไม่ใช่แล้วครับผม เออลบสักสามสิบครับผม ก็คือยี่สิบสามนะครับ
ยี่สิบสาม ปีของพี่เชนนะคะ แล้ววันนี้พี่เชนแบบว่า พร้อมมาก กับการที่มาห้องซ้อมแล้วแบบงงๆกลางวันนี้เราไลฟ์ ไปรู้อะถามจริงรู้ป่ะว่าจะมีเค้ก
ก็แปลกๆอยู่ครับว่าทำไมต้องให้ผมมาจับอีกรอบหนึ่ง
อ้าวก็จริงๆอันนั้นต้องจับ
ทำไมต้องเป็นผม ทำไมต้องเป็นผมอะไรอย่างงี้
เหรอ
ใช่
แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามีเค้ก
ไม่ไม่
แล้วไม่แบ่งเค้กให้ใครกินด้วยตอนแรก
ก็คือเค้กแช่เย็นอยู่ข้างบนนะครับผม
ฉันอ่านไม่เห็นหรอกเขาเขียนว่าอะไร
อ่า
มันตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนๆ
เพลงปะ
อันนี้คือเพลง
ใช่ไหม
มีใครอยากทำอะไรจริงๆพี่เอ็มดีก็อยู่นะแต่ว่านั่งอยู่อีกฝั่งนึง
ใช่ ตอนนี้พี่เอ็มดีกำลังพักผ่อนนะครับผม
เมื่อฉันไม่รู้ภาษาไทยฉันต้องใช้นักแปล ฉันอยากจะขอบคุณนักแสดงสำหรับงานที่สวยงามที่คุณกำลังทำอยู่ในการเปลี่ยนความคิดมากมายฮะ
ฉันเพิ่งเห็นว่าเชนปากแดงมาก
ดังนั้นฉันต้องขอขอบคุณ
ดูสิ
เอ็นดู
ปากฉันซีดกับเธอเยอะเลย เธอทาอะไรมา
ฟิลเตอร์แน่ๆเลยครับผมฟิลเตอร์มันน่าจะเลือกคน หมายถึงว่านี่ไงมันอยู่หน้ากล้องแล้วพอหันปุ๊บ
ไลฟ์เชนมันแกล้งพี่อ่ะ
ทำไมครับ
ไลฟ์
เชนมันแกล้ง
โอ้ยไลฟ์ก็ปากแดงเหมือนกัน
โอ้ทำไมปากฉันแดงสู้เธอสองคนไม่ได้อ่ะไหนดูดิ
ไม่แบบพี่แนนก็ไม่เราอาจจะต้องหลบหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่นี่ปื้มคนเดียว
มันไม่ได้เป็นคนๆหรอ
ไม่นะ
สวัสดีครับทุกคน
มาทำอะไรไลฟ์ ไลฟ์มีซ้อมกี่โมงนะ
หนึ่งทุ่มครึ่งครับหนึ่งทุ่มครึ่งครับทุกคน
โอ้ยชั่วโมงครึ่ง
เมื่อกี้ฝนตกน่ากลัวมากเลย
ใช่
พี่เอ็มดีอยู่ไหน
มองไม่เห็นข้างนอกเกมดีนั่งเล่นเกมอยู่กับโตโต้ครับ
เอาเหรอ
ความได้
กำลังมองว่า พี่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 พูดข่าวอะไรอยู่เนอะมีคนพูดใช่ไหม
ครับ
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีประกาศทางการอีกทีหนึ่งนะคะเอาจริงๆนะอันนี้ความในใจนี่คือกำลังใจของฉันที่อยู่ข้างๆนะความในใจเลยว่า
ถือให้
อะไรที่แฟนคลับคอมเมนต์มาเนี่ยเห็นหมดนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่า เราไม่ฟังแต่ว่ามันมีเหตุและการที่จะต้องขั้นตอนที่จะต้อง ต้องติดตามและตามขั้นตอนของมันซึ่ง ของเราการที่มันมีสองรอบเนี่ย การที่เราอยากได้ sound check ให้เต็มเนี่ย แป๊บนึงนะ พี่แบงค์แกล้งแนนเปล่าเนี่ย พี่แบงค์ เบาเสียงลงมานิดนึงได้ไหมคะ
ไลฟ์ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
ไลฟ์เลยจ้า
พี่แบงค์ลงมาเลย ดุเลย
งงเลยค่ะอ่ะพูดถึงไหนแล้วนะคะ
จำไม่ได้แล้วอะอ๋อโอเค
สี่พันห้า
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าแบบของเราพอมันมีสองรอบเนี่ยการที่ทีแรกอะเราตั้งใจที่จะให้เข้ามาดู
ใช่ไหม
sound check หมดแหละแต่ว่าด้วยตอนนั้นยังเป็นสถานการณ์โควิดแล้วเรามีสองรอบ จำนวนคนมันจะค่อนข้างที่จะเยอะเกิน limit ที่เขาตั้งไว้เพราะฉะนั้นก็มีการเจรจากันบอกแล้วว่าทุกอย่างที่เราทำมันมีการเจรจากันต่อเนื่องทุกวัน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 นะคะทุกวันจนเมื่อวานนี้เดี๋ยวให้ดูใบได้เลยว่าเราเพิ่งได้ใบอนุญาตจากเขตมาเลยเราไปขอคุยกับเขตขอคุยกับโรงละครแล้วเขาเพิ่งอนุมัติกลางวันนี้เองนะคะว่า ตกลงตอนนี้คือเขาอนุญาตให้เข้าได้จำนวนเพิ่มขึ้นสำหรับ sound check ด้วยความที่เราต้องปรับระบบความปลอดภัยใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าก็เลยต้องจัดเตรียมกันใหม่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวก็จะประกาศว่า บัตร สี่พันห้าร้อย นะคะ จะได้ดู sound check หมดทุกคน
เย
นะคะ เย้ อันนี้เป็นที่เราพยายามที่จะ fight ซึ่ง benefit เนี่ยหลายอย่างด้วยเหตุผลเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเราไม่อยากปรับแต่ปรับไปเราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่แฟร์กับตรงนี้ไม่แฟร์กับตรงนู้นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้น เราพยายามทำให้ดีที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้ที่ทำได้เนาะก็ อย่างน้อยก็ตอนนี้เขาอนุญาตแล้วเขตก็อนุญาตแล้ว เซ็นไปแล้ว <laughs> เนาะเราก็ขอเขาก็ตอนนี้ก็คือ รอบดู sound check ก็คือต้องปรับการ security ใหม่นิดนึง เพราะว่าคนมันเพิ่มขึ้นโดยที่เขาอนุญาตมา ก็เลยอ่าเป็นของขวัญวันเกิดที่พี่เชน พามาให้แฟนคลับละกันนะจ๊ะก็คือ ไม่ต้องลุ้นแหละที่เราเราเคยจับไปเนี่ย วันนี้ที่ยังจับไปเนี่ย เราไม่ต้องลุ้นแล้วอย่างน้อย สี่พันห้าร้อย ก็ได้ อ่าแต่ sound check ทุกคนเนาะ อันนี้คือให้เห็นไร
ไม่เห็นลายด้วย
เนาะแล้วก็อย่างอื่นก็คือก็ตามนั้นอย่างเช่น High Touch นี่ก็ เราก็จะมีการมาตรการป้องกันอย่างดีที่สุดก็คือ อ่าทุกคนมี face คือศิลปินจะต้องมี face shield มีแมสแล้วก็ถุงมือ แล้วก็ทุกคนที่ขึ้นมา High Touch ต้องใส่ถุงมือ แล้วก็เจล แปะแล้วก็ทิ้งค่ะเนาะทิ้งเราใช้เป็นวัน แบบเป็นแบบทิ้งเลยอะไรเงี้ยนักแสดงก็แปะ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 อย่างเงี้ยค่ะไปเนาะเพราะว่ามันก็มีมาตรการที่เราจะต้องตาม ของเขา ด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นก็ อยากให้มาแบบ มากันเยอะๆมากันดูก็คือ ให้กำลังใจกันแหละ ตอนนี้คือค่อนข้างเข้าใจว่าเศรษฐกิจมันค่อนข้างแบบ แย่เนี้ย จริง ๆ ตอนเนี้ย เด็กเข้าใจเนาะว่าแบบการที่มันไม่หมดหรืออะไรเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เด็กเสียกำลังใจนะ เพราะว่าเราจัดสองรอบ การที่มันมีสองรอบเนี่ย จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะ ให้กำลังใจเยอะมากในการที่มาเป็นค่อนข้างเยอะอ่ะโดยเศรษฐกิจแบบนี้จริง
ใช่
ๆ นะ แล้วก็แบบว่าตอนนี้สิ่งที่เรา worry ที่สุดคือแค่ว่าโชว์ออกมา จะแบบจะโอเคพอไหมทุกคน worry ที่สุดตอนนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ขอให้โชว์ออกมาดีที่สุดแค่นั้น แต่เราเชื่อว่าโชว์อ่ะคุ้ม
คุ้ม
เพราะทุกคนทุกคนได้ดูแบบหนึ่งดูอะไรนะเรา
มากๆครับ
spoil ได้นะทั้งดูแบบเด็ก
ใช่
เต้นด้วยกันทั้งดูละครเวที
ใช่
ใช่ไหมสองรอบไม่เหมือนกัน ทั้งดูโชว์เดี่ยวแต่ละคนที่แบบหลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่าจะเป็นโชว์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือในงานมันก็จะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ครับ
ใช่แบบหลายๆอย่างที่ พวกคุณยังไม่ได้เห็นนะครับในซีรีส์คุณก็อาจจะได้มาเห็นใน แฟนมีตครั้งนี้แน่นอนครับผม
จริงแล้วเอาจริงๆนะละครเวทีเราตลกมากเลย คือตลกนะ
ก็คือซ้อมกันก็ตลกแล้วครับเหมือนกับ
ใช่ครับ
จริง
ว่าตอนที่เราเล่นในในซีรีส์อ่ะเราอยากจะตลกแบบเนี้ยแต่ด้วยบทในอันนั้นอ่ะเราทำไม่ได้เราก็เลยเราก็เลยต้องเอามาทำในละครเวทีอันนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกเราอยากจะทำอยู่แล้ว
พี่แบงค์
นะฮะ
พี่แบงค์มาเข้าด้วยกันไหมครับ
เข้ามาเร็วพี่ละ อ่ะ
ไม่ทุกคนจะทุกคนจะดูดีในในในกล้องไลฟ์
โอ้โห อันนี้คือ คนที่จัดการโชว์ทุกอย่างนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาแดง
อันนี้ประกาศว่าตกลงเราจะให้ ขอเขตได้ละ ทุกอย่างลงละครได้ละ สี่พันห้าได้ดู Soundcheck หมดละ
อ่าใช่แล้ว
เย้
เอ
แล้วก็หลังจากวันที่แปดเราสองคนก็จะหายไปสามวัน
หายไปอันนี้อันนี้หายไปหลายวันอยู่
นอน <laughs> นอนค่ะไม่ไหว
<laughs> อันนี้มีงานต่อเอออยากตัดผมอ่ะแบบ
ใช่ไหม กลัว แม่บอกจะตัดตั้งแต่สองวันที่แล้ว
<laughs> ใช่ก็มันไม่ว่าง
ยังไม่ มองไม่เห็นเลยอ่ะไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์วันนี้วัน
Happy birthday
birthday เชน
อ๋อ
ครับผม
อ้าว Happy birthday
ขอ birthday กันไปกันไป
ขอบคุณครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เห็น choreograph ทีมบีเฮาทุกอย่างนี่คนนี้ก็ไม่ได้นอนเลยนะตัดเพลง beat จัดไฟจัดโชว์แล้วสองรอบด้วยหาทำแล้วเราสองคน
ใช่
อืมสองรอบไม่เหมือนกันด้วยต่างกันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
อะไรง่าย
เจ็ดสิบครับ
ๆเยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะมากเยอะมากการันตี
เยอะแบบ เบื่อเกือบเกือบจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียว
ว้าว
แล้วก็หาทำมากเลยนะเดี๋ยวผมไปปรับ beat เพิ่มดีกว่าผมไปทำเพลงอย่างนี้ด้วย
ครับ ได้
ไม่หาเรื่องไม่นอนเพราะฉะนั้น
เวลานอนแทบไม่มีเลยอ่ะ
เออเวลานอนแทบไม่มีเพราะฉะนั้นให้กำลังใจพี่แบงค์โดยการมาดูกันเยอะๆนะคะ
เออใช่แทบไม่มี ได้กราบขอบพระคุณทุกคนมากครับผม
ใช่พี่แบงค์จะไปกินข้าวใช่ไหมคะ
รัก ใช่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปตัดเพลงต่อนี่แหละ
<laughs>
ต้องเอาใจ <laughs> เดี๋ยวนางไม่ยอม
ได้เลย
ทุกคนไปหาพี่แบงค์ได้นะคะ follow พี่แบงค์ได้ที่
อ่า ไอ จี B House Studio ก็ได้ครับผมติดตามผลงานนะครับผมหรือถ้าแบบมาส่วนตัวก็
ใช่
C underscore ภูวกุลครับผม B H U W A K U L นะครับ
นี่ครับ
นี
เอาเบอร์
ผม
่เน็ตไอดอลที่แท้ทรู
เออ เอาเบอร์บัญชีได้ไหมเผื่อแบบเอาไม่ใช่
มีใครอยากโอนเงินให้พี่แบงค์ไหม
เราก่อนเลยว่า
เราขอก่อน
ขอบคุณอ่ะเดี๋ยว
แล้วคนนี้อีกคนนึงคนสวย
มาทักทายได้ครับ
สลับค่ะสลับ
ขอบคุณ choreograph เราอีกคนนึงคนนี้เต้นกับพี่น้ำ
ใช่
เต้นอุ้ยเต้นหลาย
จริงๆ
คุณครู
คนเลย
เต้นหลายคน
นะคะเต้นหลาย
เต้นกับพี่ปอย
คือตอนนี้จำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่น่าใช่
ขอท่าเต้นตีกันไปหมด
แล้วคน ใช่อันนี้เป็นครูถ้าเห็นนะพี่นายเคย spoil ที่เขาเต้นเพลงคู่กันแล้วคนที่ยืนอยู่ข้างๆอ่ะถือมือถือแล้วก็ เอ้าอย่างนี้จังหวะอย่างนี้คือครูกล้วยนี่ค่ะครูกล้วยคนนี้ใช่ครูกล้วยคนนี้
คนนี้เหรอ แต่หน้าไม่ใช่แบบนี้นะตอนนั้นนะ
วันนี้สวยวันนี้แต่งหน้าแล้ววันนี้เป็นวันที่นายไม่ได้แต่งหน้าเป็นอะไร
เอ้ยนี่ไงทุกคนเขาโอเคใช่ไหมคะ
ไม่เห็นใส่คอนแทคเลนส์
เออ
นี่ก็ครูกล้วยคนน่ารักของเรานะคะ มาเรียนเต้นกันได้ที่ B House Studio นะคะ เพราะว่าเด็กๆที่เต้นได้ก็มาจากที่นี่เอ้ยโอ้โหสุดยอดเลยเอาจริงๆ คนนี้เลย
ทำไมครับ
โชว์อะไรคะ
โชว์อะไรฮะ
โชว์อะไรบ้างคะ
แน่นอนมันก็ต้องมีเต้นอยู่แล้วฮะ
แค่นั้นเหรอ โชว์หล่อ โชว์เท่
ไม่อยาก spoil เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่ spoil โอ้ย คือพี่แนนอะ spoil ไปเยอะแล้วฮะจริงๆแล้วอ่ะทุกคน
เราต้องให้เขารู้บ้างใช่ไหมแต่อยากจะบอกว่า
ผมไม่อยาก spoil เลย
พูดไงเดี๋ยวโชว์น้ำคือแซ่บ พี่เปอร์คือหล่อ
แต่ส่วนตัวผมอะยังยังไม่เห็น พี่น้ำซ้อมแบบเต็มๆแต่รู้แต่รู้มาว่าแบบได้คือได้ยินเพลงแล้วแบบโอ้น่าจะจัดเต็มอยู่
จริงเหรออย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมส่วนของพี่เชนนะ ทั้งเท่ทั้งทั้งเท่ทั้ง โอ๊ยเร้าใจ ใช่ไหมส่วนของของ
เป็นเซ็กซี่
ก็
พี่ไลเนี่ย น่ารักมาก
เราต้องกระจายกระจาย
กระจายความน่ารักความหล่อความ
กระจายความใช่ให้กับทุกคนของไลน์ก็จะ
ดีใช่ไหม โตโต้หนักใจไหม กับโชว์ตัวเอง
เรียก หนักใจไหมหรอครับ ก็จริงๆก็กดดันนิดนึงแหละเพราะว่ากลัวกลัวเต้นออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะทำเต็มที่อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราเต้นใช่ไหม
ยังไงเวลาอยู่บนใช่ครับ
หลับหลับ
คือเวลาอยู่อยู่ตรงจุดตรงนั้นแล้วอ่ะมันก็ต้องคลายทุกอย่างแล้วออกไปลุยแค่นั้นเอง
ใช่ไหม
ถ้าสมมติขึ้นเวทีไปแล้วลืมท่าเต้นทำไง
แต่เมื่อกี้รถเป็นไรนะ
ปล่อยเลย
แต่ไม่กินรถเป็นอะไรนะ
รถเป็นไรนะ
โดนโดนจุ๊บป้ายทะเบียนนิดนึง
โดนจูบโดนจูบ
เป็นจุ๊บไปหนึ่งแมตช์
วันนี้โดนจุบเป็นหนึ่งอ่ะนะ อ่ะเราก็บอกได้เนาะ โชว์เนี่ยคู่นี้เขาโชว์ด้วยกัน
เออ
เออ
จิ้นไหมนะ
จิ้นเลยนะ
จะจิ้นไหมนะเนี่ยจิ้นหรือเปล่านะ
เขาโชว์ด้วยกันเขาโชว์ด้วยกันแบบ
ตังภูหรือภูตังคะ
อ่าพูดตั้งแล้วนะ
เอ้ยอะ ยังไงเลือกสิ
อยากรู้ก็ต้องมาดูครับ
เออ
เออ น่ารัก วันนี้เราซ้อมละครเวทีนะคะ ขอยกตำแหน่งให้กับคนนี้ เพราะว่าวันนี้น้ำติดงานดีเจ ตอนช่วงละครเวที
สแตนอินน้ำเนาะ
ไลฟ์ต้องเป็นทั้งถิงถิง
ถิงถิงแล้วก็เป็นทั้งตังครับ
แล้วก็ตังพร้อมกันแนนก็หันไปแบบ หันไปแบบไลฟ์ทำไรเธออย่าห้ามฉันแล้วหันไปอยู่ข้างในไปเลยเธอทิ้งไป แล้วก็หันไปหันมาเว้ย เราก็แบบอ๋อนี่ไลฟ์เล่นสองคนเหรอบอกใช่ครับนายก็บอกอืมโอเคเก่งมากไลฟ์เก่งมากเว้ย
แล้วจริงๆก็คือไลฟ์ทำได้ด้วยนะ
ไลฟ์ทำได้ด้วยเราไม่ต้อง stand-in ให้
เออจริงๆไลฟ์ทำได้ด้วยนะ
ไลฟ์มันทำได้อะแล้วนางก็ทำของนางเองคนเดียวทีแรกฉันแบบไลฟ์มันเล่นสองคนเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยทีแรกปกติคนไหนแบบเข้าห้องน้ำค่ะพี่ไปยืนแบบมันจะมีคนไปยืน stand-in ให้ใช่ไหมไลฟ์ไม่ต้องค่ะไลฟ์ทำได้หมด
รอบนี้ไม่ต้อง
เออจำบทคนอื่นได้ด้วย
ไอ้เต้าโตโต้
งุย
งุย
ทุกคนคิดว่าโตโต้เป็นคนเงียบๆและไม่ร้าย
ผมและหนึ่งคนอ่ะที่คิดว่าโตโต้แบบเงียบๆรู้
ไม่จริงอ่
แล้ว
รู้จักทรงกล้ามเขาอะไรอย่างเงี้ยมา
ะ
เออ
มาดขรึมอยู่ไปสักพักก็นะ
แล้ว
เบาเบา
เบาเถอะ
ว้าว
เบาเถอะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือ
ถามพี่ใหม่ได้นะพี่ใหม่เขาชอบแบบ
ชอบเลย
ชอบแซวกัน
ดีน่ารักน่ารักไม่มีอะไร
อ๋อ
โตโต้ก็คือ หลังๆมาก็คือตีกับพี่ใหม่เก่งมาก
นิดนึงนิดนึง นิดนึง
ดูหน้าดิดูหน้า คือหน้าหน้าเธอออกมากเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ใช่ ซึ่งคืนนี้มีซ้อมแค่จริงๆกลางวันนี้ซ้อมละครเวทีไปแล้ว ซึ่งละครเวทีทุกคนไม่ดูไม่ได้ เอาจริงๆนะสองรอบไม่เหมือนกัน
อืม ชอบอันนี้มากเลย
เป็นคนละ storyline กัน
Now Nancy look like she have three son
Three Son ลูกชายฉันสามคน
ลูกชายสามคน three son นะ
บริษัท
ใช่มี four นะคะเอ็ม
คะ หนึ่งสอง สาม
บี is behind two นะ
yeah
ใช่ แล้วก็ละครเวทีสองรอบอะเป็นเนื้อเรื่องไม่เหมือนกัน แล้วก็จะแบบมีความตลกแบบ ตลกแบบใส่ตัวเองเข้าไปกันเนาะแต่ละคนที่แบบอยากทำอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะในในซีรีส์ทำไม่ได้ก็จะทำอย่างเช่นท่าเพิร์ดวันเนี้ย
อ๋อใช่ครับทุกคนต้องรอติดตามท่า
ท่าเพิร์ดกับคูเปอร์อ่ะ
อ๋อ
อันเขาอันขำเห็นไหม ไม่ได้อ่ะ แล้วแบบเลกับเพิร์ดอีกอ่ะ ไรเปอร์ปอยอีกอ่ะ ที่แบบเออ
ทุกคนมีของเด็ดที่จะรอโชว์
ทุกคนมีของเด็ดที่จะแบบโชว์มากเลยอ่ะ
ใช่ พี่แนนโชว์เสื้อหน่อยค่ะ
ทำไมฮะ
เสื้อนี่ค่ะ Friends มีคนทัก
Friends
อืม
ใช่ พี่นันเป็นเป็นคนบ้าทุกอย่างที่เป็น Friends มากเลยค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้งานบริจาคเลือดนะครับบริจาคเลือด
พรุ่งนี้มีงานบริจาคเลือดค่ะ แต่ว่า ชวนทุกคนไปบริจาคเลือดนะคะ แต่ทีมงานและเด็กๆไม่น่าจะได้บริจาคเพราะว่าเวลาพักผ่อนไม่น่าจะพอกัน อืม
อย่าเสี่ยงเลยครับ
ส่วน นี่คนนี้คนนี้หลายคนคือโลหิตจางกันอยู่แล้ว ซึ่งไม่เคยผ่านเกณฑ์การบริจาคเลือดเลย แต่ว่าก็ไปให้กำลังใจ อย่าลืมไปบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นถ้าถ้าบริจาคได้เนาะแล้วก็จะได้เห็นเด็กๆกันด้วย เพราะเด็กๆไปครบเราน่าจะไปถึงงานอยู่ที่ประมาณบ่าย
บัน
บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงโหพรุ่งนี้ฉันงานเยอะมากฉันวิ่งสามงานสวยมาก
ครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปินะค
กะปิค่ะ
ใช่แล้วครับผม
ะ
น้องคนนี้บอกว่าวันที่แปดพี่ๆมองขึ้นมาชั้นสองบ่อยๆนะครับ
ได้เลยค่ะให้พรุ่ง
เดี๋ยวพี่กวาดตาขึ้นไปทุกโซนเลยครับผม
ใช่
อย่างนี้เลย
จริงๆชั้นจริงๆแบบชั้นสองอ่ะคือมองลงมาคือเห็นเวทีเลยนะ
เออ
ใช่ครับยังยังเห็นพวกเราใกล้มากๆเลยครับชั้นสอง
แบบไม่ได้ไกลเลยอ่ะ ใกล้มากจริงคุณ
จริงเวทีชั้นสองคือมองแล้วเห็นแบบมันมันโค้งลงมาอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วคนที่อยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ คืออย่างที่ตอนเราอยู่ห้องซ้อมอ่ะที่พี่นั่งอ่ะพี่ยังบอกว่าเนี่ย ระยะคือเท่านี้เลย คือเท่านี้เลยนะเท่านี้แบบเนี่ยเท่ากับโตโต้ห่างไปอีกนิดนึงถึงเลย
Te amo.
เดียโม แปลว่า I love you
Bonjour.
ทุกคนพยายามนั่งอ่าน
โอฟัว
ทุกคนบอกว่า Happy
เออไม่
Happy birthday เชน
Birthday
นะคะ ยังไงก็รอประกาศคืนนี้ได้
เชอมาเปลเชนเนเลอร์
อุ้ยเก่งนะ Je m'appelle
เชอมาเปลเชนเนเลอร์
อืม
แม็กซี่
พี่เชนต่าง หูสวยนะคะ
Merci beaucoup
แม็กซี่
อะไรนะ
ฮะ
พี่เชนต่างหูสวยนะ
ใช่
ต้องถอดให้แล้วมั้ง
ต้องถอดให้แล้วปะ
อุ๊ย
อะไรอ่ะ อ๋อ
เราได้ลองแบบโบบ้างเปล่าว่ามัน work ปะ เดี๋ยวไม่ใช่ขึ้นเวทีแล้วมันยิงไม่ออก แล้วก็ spoil ไปเรื่อยๆ
พี่เชนเห็นเค้กหรือยัง
เห็นเค้กหรือยังคะ
เค้กอันไหนมีเค้กเยอะมากเลย
พี่เชนไม่ยอมแบ่งเค้กให้พวกเรากินกันเนาะ
ใช่
พวกเราก็รอกินเค้ก
ใช่ ปล่อยมันละลายแล้วก็ไม่ยอม
คือตอนเนี้ย
เออ
ใช่ปัดแล้วแต่ไม่ให้พวกเรากิน
เมื่อยมาก เมื่อย
เออจริง
เมื่อยมากเพราะวางขาไว้ได้ ลงไปก็คือทับลองกอง
ลองกองกับลำไยก็อยู่นะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่บีเฮาส์ยาวๆมากเลย จนถึงวันที่ เจ็ด
ใช่ครับ
ใช่ นะคะ ไม่มีอะไรละ บอกแค่นี้ แล้วเดี๋ยวรอดูประกาศนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะมี Official ประกาศออกมาอีกทีหนึ่ง แต่มาเล่าสู่กันฟังก่อนว่า ที่มาที่ไปเหตุเกิดจากอะไรประมาณนี้ เพราะว่า อ่าทุกอย่าง เราได้พยายามพูด แต่เราก็มีการโดนต้องผ่านขั้นตอนแบบนี้นะคะ ต้องผ่านขั้นตอนแบบนี้นะคะ อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากนะอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบพอมันได้ปุ๊บ ก็ วันต่อวันอะอย่างที่บอกนะ เราเคยบอกแล้วว่าทุกอย่างขอแบบ วันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันมาก จนพวกนี้เห็นพี่แนนร้องไห้จนชินละ <laughs> โวยวาย ใช่ไหมก็เลยเอาเป็นวันต่อวันไปเนาะก็หวังว่า อันนี้จะเป็นข่าวดี Happy Birthday ของเชนมา แล้วก็ให้ทุกคนละกันนะแต่เหมือนแบบว่า
ครับอืม
พี่ไม่รู้นะเห็นเด็กมันไปแอบคุยอะไรกันก็ไม่รู้แต่ว่าเราลองดูกันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เราก็แค่เตรียมงานให้ดีที่สุดที่เราจะเตรียมได้ แล้วก็ทุกคนเป๊ะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ
ใช่ครับ
งานประมาณเก้าสิบ
ใช่ครับโตโต้เก้าสิบครับ
ใช่ โอเคครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
เก้าสิบเลย เก้าสิบ
นี่ไงเดี๋ยวตอนนี้แปดสิบหกเดี๋ยวคืนนี้ซ้อมก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
จัดไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
หนูเต้นอะไร
ที่พร้อม
จะดูซิว่าหลุดไหม เอาเป็นว่าเขาเต้น
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ใช่แมจิกไมค์นะ
อืม
อุ้ย
ใช่ไหม
ขอบคุณครับ thank you
ไอติมคือยืนเฝ้ามอเตอร์ไซค์อ่ะ มันปลิวไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> อะไรนะ จริงเหรอ แรง แกร็บโดนแต่แกร็บโดนปลิวไปแล้วเรียบร้อย
ไปครับ
ใช่
ฝนลมฝน
ตอนนี้กำลังจะหาข้าวกินกัน เพราะว่าหิวกันมาก โอเค งั้นจริงๆก็ไม่มีอะไร มาฮัลโหลกันเฉยๆนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรา
ฟังนะคะวันที่แปด
ฝากหน่อยค่ะวันที่แปด
วันที่แปดนี้นะครับ เราก็ มาเจอกันนะครับ
ทำไมเลิกลัก
เลิกละ
คือเชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ย
ทุกคนที่ดูอยู่น่าจะ
แบบเตรียมเตรียมพร้อมแล้วแหละ
เตรียมเตรียมตัวแล้วแหละครับใช่
คือแบบอยากจะข้ามไปวันที่แปดเร็วๆแล้วใช่ไหมฮะ
พักผ่อนเยอะๆครับ
เราด้วย
เราด้วย
เราด้วย เราด้วย
เขาบอกยังคือพวกเราใช่ไหม ก็ยังไงวันที่แปดอยากให้ฝากทุกคนนะถ้าที่มานะคะทั้งออนไลน์ทั้งคนที่มาดูแลสุขภาพดีๆแล้วก็เอาแมสอะไรมาครบนะคะถ้าไม่มีก็จะโดนซื้อแมสเด็กๆไป <laughs> นะคะแล้วก็
หน้างานค่ะหน้างานมีแมสขายค่ะ
ที่หน้างานมีขายนะคะแล้วก็ยังไงวันที่แปดฝากมาให้กำลังใจกันเยอะๆเพราะว่างานนี้จริงๆบอกเลยว่าเป็นงานที่ตั้งใจมาทำให้แฟนคลับเฉยๆไม่ได้ อะไรเลยเพราะทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าเรากล้าบอกเลยว่าเราใช้ทีม top ทำหมดทุกอย่างเลยทีมถ่ายทำการ stage มันแทบจะไม่ได้เป็น fan meet มันแทบจะเป็นคอนเสิร์ต
ไม่เห็นเยี่ยมดี
ที่ทำนะที่ทำออกมาคือเราทำสเกลแบบเป็นคอนเสิร์ตเราทำสองชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันมันมันมากกว่าที่ทุกคนคิดมันไม่ใช่แค่ fan meet แบบว่าที่แบบทุกคนเห็น ทุกคนตั้งใจทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นมันแทบจะเป็นคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้มาให้กำลังใจกันเยอะๆคนไหนที่มาไม่ได้จริงๆเรารับรู้ถึงความที่อยากมา เราเข้าใจทุกอย่างแต่ว่าแค่แค่รู้ว่าอยากมาให้กำลังใจกันก็โอเคแล้วเพราะว่า สิ่งสำคัญตอนนี้คือกำลังใจกันละกันเนาะเพราะว่า ระยะนี้ช่วงนี้ทุกคนก็ต้องสู้ๆนะคะเพราะว่าเราจะผ่านไปด้วยกัน <laughs> กับช่วงนี้
พี่หมอฮะพี่หมอมีอะไรอยากจะบอกไหม
พี่หมอ พี่หมอยิ้มหวานอยู่ตรงนั้นนะ
บอกเหรอ ก็เอ
ตกให้เลยอ่ะ
แฟน
อ
เข้าไปเลยจ้ะ
อุ้ย
เราก็ทำเต็มที่เนาะแล้วก็ผมไม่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 บอกนะจริงๆแล้ว
ไม่เอาหมด
น่ารัก
พวกเราอะทำเต็มที่เว้ยแต่ผมก็เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างที่พี่แนนพูดแล้วก็หลายๆคนพูดไปก่อนหน้านี้เนาะก็ยังไงเดียผม แค่ใช้คำว่า look forward ดีกว่า มองสิ่งที่ถัดไปหลังจากนี้อะไรเงี้ยแบบโอกาสที่จะได้เจอกันหรือว่าอีเวนต์ต่างๆที่ได้จอยกันอะไรเงี้ยครั้งนี้แฟนมีตมาได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเจอความน่ารักสดใสแล้วก็แบบความเป็นพวกเราเนี่ยแหละความเป็นทีม The Series My Engineer เงี้ย
Yes.
ก็จะมาเจอกันเนาะก็หวังว่าคนที่อยู่ทางบ้านคนที่ดูหลังตอนนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย หรือว่า ผมว่าอะไรก็ตามในช่วงนี้แบบ ผมว่าเราเข้าใจกันละกัน อืม
ใช่เนาะยังไงก็ ฝาก เด็กๆด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เห็นและเดี๋ยว จบหลังจากแฟนมิตเดี๋ยวจะหา เอาคลิปไปให้ทุกคนที่อาจจะไม่ได้มา มีโอกาสไปดูอีกทีหนึ่ง
ครับผม
แต่มันก็ต้องไปดูก่อนเพราะ
อืม
ลิขสิทธิ์ก็เยอะอยู่ <laughs> ทุกอย่างโดนไปเยอะมากเลยลิขสิทธิ์เราก็เลยนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสู้ๆละกันแล้วก็เด็กๆได้รับความกำลังใจจากทุกคนแน่นอนแล้วเชื่อว่าวันนั้นทุกคน
จริงจริง
ใช่
เต็มที่แล้วโชว์จะต้องออกมาดีแน่นอนค่ะ
ใช่ครับผม
โอเค
เจอกันครับผม
งั้น
เจอกันวันที่แปดนะคะ
บ๊ายบายครับ
บัตรยังซื้อได้อยู่นะคะที่
อีเวนต์ป๊อปนะคะอีเวนต์ป๊อป
dot
ป๊อป dot
ดอทมีค่
dot me ครับผม
ครับผมหรือว่าจะเป็น
ะ
online ticket นะครับ ก็ที่ worldwide dot live ครับ
Yes.
ไม่ก็ กดกดกดซื้อเผื่อๆไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ได้จ้าเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
มาเตบอยปุ๊บว่า